จะมีเกสร เป็นละอองเกสรตัวผู้ ก็ผสม ผมวันนี้มาพบกับผมฟิวฟาร์ม Garden วันนี้พวกผมจะมาผสมเกสร ของเมลอนนะครับผมจะบอกแบบวิธีแบบละเอียดเลยตามมา ที่ประตูปิดไว้นี่คือการกันแมลงครับกันแมลงเข้าให้แมลงเข้า ก็จะมีคัตเตอร์แล้วก็ยาง ที่เราจะไปผสมเกสรแล้วก็ใช้มีดกัน ผสมเกสรของเราก็จะมีดอก ตัวผู้ดอกตัวเมียนะครับผม ดอกตัวผู้ดอกตัวเมียนี่ เราห้ามเอาต้นเดียวกัน สมมติว่านี่คนละต้นคนละต้นคนละอย่าง นี่คือเกสรตัวผู้ เกสรตัวผู้จะไม่มีลูกข้างล่าง จะเป็นรีบจะรีบไปเลย โอเค การผสมเกสรตัวผู้เราต้องหา เกสรตัวเมีย เท่าก่อน นี่คือเกสรตัวเมีย เกสรตัวเมียจะมีอุ้งลูก เป็นลูกของเกสรตัวเมีย การผสมเกสรตัว เมียกับตัวผู้นะครับผมแล้วก็ สังเกตว่ามันจะมีละอองของตัวผู้ ละอองเกสรเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู ขึ้นภาพข้างบนให้ดู การผสมเลยมา ผสม เราเกสรตัวผู้จิ้มไป ที่เกสรตัวเมียจิ้มจิ้มจิ้ม จิ้มจิ้มให้มันเข้ากัน ให้เกสรตัวเมียรับ ของละอองเกสรตัวผู้เข้าไป แล้วก็ หยิก ครั้งหนึ่ง คือกันเผื่อเกสรตัวแรกไม่เข้า จะมีเกสร เป็นละอองเกสรตัวผู้ ก็ผสม เกสรก็จะมีเวลาของมันนะครับ ก็เวลาก็จะประมาณ 7 โมงถึง 10 โมง ถ้าหลังจากนั้นไปมันจะโดนแดดแผดเผาแล้วก็มันจะไม่ติด หรือเราจะผสมเกสรประมาณ 5 โมงเย็น 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นก็ได้ครับ เพราะว่ามันจะไม่มีแดด ถ้ามาถามวิธี มีวิธีที่ ให้ลูกสวยลูกงาม ก็ จะนับข้อเลย เห็นข้อไหม จะมีข้อ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 9 ถึง 10 ผสมขึ้นไปได้เลย เพราะว่า ลูกมันจะสมบูรณ์กว่า ที่เราผสมไปแล้วนะ เข้ามา แล้วก็ตัดยอดออก เพราะว่าอะไร เพื่อที่จะให้ มันมาเลี้ยงลูกอย่างเดียว ไม่ให้ไปเลี้ยงใบเลี้ยงยอด นี่คือเกสร เราทำเสร็จแล้วเราก็ยางวงไว้ ที่เราทำไปวงไว้ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่า เราผสมเกสรตัวนี้ไปแล้ว แล้ว ยอดของมันเนี่ย เห็นไหมมันตกอยู่ แล้วก็พันขึ้น พันให้มันตรงตรง พันขึ้น พันขึ้นให้มันขึ้น ยอดสูง เผื่อเราได้เอาลูกที่2ที่3แล้วเราก็มาคัดเกสร มาคัดลูก คัดเกสร จะมีลูกที่ผสมไม่ติด เนี่ย ลูกที่ผสมไม่ติดจะเป็นแบบนี้ มันจะเหลืองแล้วก็แห้งแล้วก็ ร่วงหล่นลงไปเลย พวกที่ติดแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยที่ติด นะติดแล้ว นี่เขายังไม่ปาด ติดแล้วก็ปาดออก เพราะว่าลูกมันโตช้า เพราะว่ามันไปเลี้ยงพวกใบยอดตัวที่ เลยออกไป ที่ติดแล้ว สวย นี่ ติดแล้วสวย ก็จะเป็นลูกใหญ่ลูกโตแบบนี้ ลูกใหญ่ลูกโต แล้วก็เชือกมา คลึงไว้เพื่อที่จะให้ลูกมันไม่หล่น ไม่เสียหาย ลูกพวกนี้เราจะ ของอาราว่าของไอ เกษตรอินทรีย์เนี่ย เราจะขายอยู่ที่กิโลละ80 บาท ของอาราว่าอย่างเดียว กิโลละ80 บาท ของเมล่อน หวานครับรับรองหวานหวานหวานมาก อร่อย นี่พวกติดแล้วเห็นไหม เนี่ยติด ข้างหน้า เดี๋ยวผมจะมา ในการแนะนำการ เตรียมดินใส่ปุ๋ย การรักษาโรค ของพวกผมก็จบเพียงแค่นี้คลิปผมจบเพียงแค่นี้ ขอขอบคุณครับ